มาครับพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งครับ มาพร้อมกับพี่ ขาดบ่ได้เลยที่เด็ดนี่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะครับพี่น้อง มาพร้อมกับไข่เจียวครับ มาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับ
ยืนท่าจากนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองัปายสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีคร บ
มาพอกันอีกเวลาจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ สวัสดีพี่ๆป้าๆน้าๆก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีไหม
สวัสดีค่ะผลพี่น้องจ้าอยู่ผีก็มี กินข้าวมาอุ่นอัวรสมากพี่น้องจ้ามื้อนี้กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะแม่ยานะคะ ขอบคุณแม่ยาที่บ่ลืมลูกไผ่กับลืมลูกไส้หลาเพิ่นยังคือฮอด ฝากกัน เห็ดเผาะมาให้อยู่จ้ะมาบัดนี้ กินกับตำบักหุ่งทอดไข่พี่น้องมาจ้ะ
กินไปนำแต่งไฟไปนำก็ได้ตัวพี่น้อง
มันมืด อ่ะ อาคิวอาคิวสวัสดีครับยังไปกินไป อันนี้ของอาโค้ดอ่ะ อันนี้ของอาโค้ดอาชีได้ไปแล้วเอาชีอีกเหรออ่ะ
โอ้ยลูกหลาย
อาพี่อาวันอ๋อครอบครัวอาองอัว มาพี่น้อง จกหลับปิดได้บ่
ปิดได้ปิดได้ปิดได้
พัดลมมันสิเป่า อ๋อมันมีหม่องอยู่พี่น้องนั่งกินอยู่ตัก ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะมาพี่น้องจ้ะ
ขอโทษขออภัยผู้บ่มักก็แล้วกันครับผม ไข่เจียวกี่ฟองเนี่ย
เห็ดเพาะ สอง
จำน้ำ
ใส่บักกอก
คักเว้ย เป็นไงเห็นพอกึดๆบ่
ครับ
อุ๊ย มีบักขะด้วย
แล้วพ่อค้า ให้ลูกโดดพร้อม
โอ้ ไม่เจอกันนานนั่นเนี่ย
อร่อย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ที่มักแบบตอนไฟๆนี่ล่ะตอนแบบไอ้เป็นแผ่นๆไหมล่ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องทบทวนการจ้ำน้ำตำบักหุ่งจักหน่อย โดนแล้วมันเทื่อมีผู้ลืม
มื้อนี้เขามากินสองคนพี่น้องจ้ะที่เพชรหมอใหญ่นึง เอาไปให้ แม่บ้านให้โซ่กับพี่ๆกินข้างนอก
แบ่งทีมงานกิน
เดี๋ยวกินข้าววงใหญ่แล้วมันสิแบบ สวนเสียนสวนเสียนพี่น้องจ้าก็เลยขอแยกตัวออกมาเฮ็ดคลิปสองคนให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ทบทวนการปั่นเอ้ยการจ้ำ ปั่นที่ ให้รู้จักว่า เหนียวจักหน่อย แล้วก็ บีออกจักหน่อยบัดนี้จ้ำลงนับ1ฮอด3เด้อ1 2 3เอาใส่ปากใส่ปากแล้ว หยุด
เอาน้ำนัวลงก่อน ผู้นั้นจำผู้นี้ขอตักกินแล้วกัน
ขนาดแพ้หามัน อ๋อมีเห็ดฟางด้วยเหรอ
ใช่ ใส่เห็ดฟางด้วย
อืม
ไม่ได้ดูหนูเลยขอโทษครับ
ไม่ค่อยได้นอนช่วงนี้
ตาดำเหรอ
ขอบตาดำ
อืมครับ
อืมอืม อีจู้ที่จู้ อาโคตรกับ เราสู้พี่น้องฟังในอาการอาโคตร
อาโคตรเป็นเด็กน่าสงสาร
อืม เป็นจังไดบ่พี่น้อง <laughs> นั่นก็บ่งาน
แต่ว่าใจอะแข็งแรงใจสู้ได้พี่น้องจ๋า
ร่างกาย เป็นแปลกๆเนาะ เป็นเหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับพี่น้อง
อืม แต่ว่าบ่มีหยังเด้
อืม
ทุกอย่างปกติ
แค่เวลางานก็คือ
อืม
ต้มเจียมต้มเจียมแล้วก็เซ่
แล้วว่าหังเป็นดอกสั่งเลยพี่น้อง
อืม
ทิพย์ก็ยังงงอยู่ว่าเป็นเพราะอะไร
อืม
อืม
เอา
อืม
ไม่เอาไม่เอา
อืมเห็นพี่ลิซ่าไม่เอา
พี่ลิซ่าเฉยๆบ่กินฮอดผักมัน
อืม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 
นั่งลงดีๆเอา
สะอ่อนเอื้อย
อืมเป็นเอื่อยมาก
เบิ่งอะอยากกินน้ำ
อืม เอาเอาชีเอาเบิร์ดละติ โอ้ยเฮียข้างล่างเลย เอา เอา <laughs> อาบานไม่เห่าไม่เห่า
ลืมปิดอันผ้าม่านพร้อม
อืม อืม คนถึงมาคือหอนดีครับ
อาคิวอาโคต อืม อืม
ครอบครัวหันซ้ายดิ ไม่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 เห่าไม่เอาเอา เอา
อืม อ๋อ
ว้า ยังแซ่บ
อืม เห็ดฟางอยู่ข้างไก่พี่น้อง
บอกพี่น้องแล้วบอกว่าอันเห็ดได้มาจั่งใดโอ้ยบ่แม่น
โอ้ยมาบอกเลย
อันบ่แม่นเห็ดหน่อไม้
ผมมาซื้อเพิ่นมา
หน่อไม้ซื้อเพิ่นมา สั่งนำเพิ่นมา ตอนแรกเพิ่นต้มขายเนาะ เนี่ยถามว่า มีแบบสดบ่
มันสดๆจากสวน
เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิมี เลย สั่งเพิ่นมาให้ เห็ดก็มาพอดีบัดนี้ ประจวบเหมาะเลย อร่อย
แกงหม้อง่ายนึงเลยเบอร์32เครื่องหม้อ
32 นิ้ว มันมาหมอเข้ามาเบอร์ของหมอ เขาอยู่วะ
มันก็เอาหรอก
มา
กรอกนะ
ไม่ยัง
หย่อนยัดตะเขาเนี่ย
แซ่บ เอาขวดยังละบาดเนี่ยเอาโคตร เอาอย่างไปเสี่ยง
เอาพักไปเสื่อง
เดี๋ยวพักไปเสี่ยง
ฉลาดเด้อ อาคิว อุ้ยหูจักเอาไปเสื่องมัน
อ้าวกำไม่ค่อยล่ม โอ้ย โอ้ได้ไรพี่น้องลูกตำไม่ล่มครับ
ขี้ดื้ออะไร
โอ้ยครอบครัวหรรษาอีหลีว่ะ
พวกอ่อนอัวเหรอ พ่อไปรักมาแล้ว
ลูกก็ไปเสี่ยงพ่อไปลัก ว่านอาบน้ำให้ สบายตัวกันเลยใช่ไหม
สบายเลย
หอมเลยใช่ไหม แล้วมาเกิดเป็นหมาซุมนี้จั่งใดจั่งโอ๊ย ข้อยว่าบ่แม่นบาปกรรมดอก <coughs> บุญบารมีไป <coughs> เจ้าว่าบ่
ถ้าเกิดเป็นคนก็สิเป็นคนไฮโซนะหมาคนนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับหมาผู้อื่นนะ
เออก็แม่นจั่งซั้นอยู่ แต่ว่าพวกนี้
ลำบากโพดนะ
เปรียบเทียบกับคนพวกเนี้ย บ่ได้แบบ เฮ็ดหยังเลย เหมือนอยู่เทิงวิมานน่ะ ดินก็บ่ได้เหยียบ น้ำก็ได้อาบ อาหารดีดีก็ได้กิน ร้อนก็เปิดแอร์ให้อยู่
แม่โทรมา จ้ะแม่
อืม
กะเพราหมูชิ้นไข่ดาว3กล่อง จ้ะ
มันไปกดใส่พัดลม
บ่แม่เฮ็ดคลิปอยู่
พัดลมก็เป่าไมค์กล้องข้อยตั่ว
คลิปนี่ละ ตอนนี้ ลิซ่าหั้นน่ะไปเพราะว่าลิซ่าสั่งตำบักหุ่งที่เพจคลิปอยู่ กะเพราหมูชิ้น3กล่องไข่ดาวเนาะ
พี่น้อง อืมๆเอาก็เต็มอยู่ลูก เออ
แม่โทรมาสั่งข้าวกล่องพี่น้องจ้ะ
อัน ตกปลา อืม เดี๋ยวไปเสี่ยงอีกก่อน อาวันอาวัน ไอ้บักแฮงเป็นหยังมื้อนี้เป็นจั่งใดวะมื้อนี้วะ เอ้า
เขามากินในบ้านก็สิอ้วนๆแน่พี่น้องจ้ะ
เหมือนจะส่วนโต แต่คันนั่งโต๊ะสูงก็ อาจจะโอเคอยู่
มันแบบนี้แหละ
อ้วนๆดี ครับไปเสี่ยงแล้ว
ที่มักตัวนั้นดิ
อืม
มันน่าฮักดีอ่ะ มันแม่นเพราะว่า ถ้ามีลูกแล้วลูกจะเกิดเป็นอะไรก็ช่าง ลูกก็คือลูกฮักคือเก่า
อืม อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ดีในสายตาคนอื่น ความเป็นแม่ก็ภูมิใจที่ได้มีลูกมันจะเป็นอะไรก็ช่าง จำพ่อจ้ะ
อืม เอา จำน้ำก่อนนะ อืม
ครับ
โอเค
อิ่มแล้วมันไม่อิ่มแล้วค่ะ
อืม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
จ้ะ
สำหรับการติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็พาความอุ่นอัวมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
อาคิว อาคิวเหมือนอาชีไหมคะ หำโชว์หำน้อยอุ้ยตายแล้วว่านนี่ตัดขนให้พี่น้องจ้ะ
ว่า
ตัดเล็บด้วยหอมมากเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
พอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย